สวัสดีจ้าพี่น้องทุกช่องทางใจจ้า เดี๋ยวไม่ง่ายไม่ง่ายกินข้าวอืม ดูได้ดูได้ เปิดไฟหน่อยไม่สวย
Di guarda in
อืม บอกสามีเปิดไฟเดี๋ยวขอยว่างามโอ้สาใส่แอปอย่างสวยเนี่ย <laughs> เด้อมันได้ได้ได้บอกหอยแข็งเด้อจ้านะฮะพี่น้องอ่าเก้าพี่น้องไหม ไอ้หอยแครง <laughs> อ่านี่หอยแครงฝรั่งพี่น้อง โตไงเลยแต่ว่าเลือดบ่หลายคือบ้านเฮาได้อพี่น้องเด้ออ่า หวานหวาน อืมอ่ะ ต้นบักไง ตำส้มพี่น้อง อืม ส้มตำใส่ปลาหมึกอืมตำบักฮุ้งนี่เนี่ยอันนี้บักฮุ้งซื้อมาจากร้านจีนตอนพาพี่น้องไล่สดไปนั่นละจ้ะอืม เดี๋ยวแซ่บๆอืม เห็นไหม มันนัวบ่นัวบันไดวะพี่น้อง ตำบักทั่วนัวกว่ากับบักแตงไหม อืม อืม แซ่บ ขอขอบคุณนะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เก้า เอฟ ซี ไม่ด้วยจ้านะฮะที่มาให้กำลังใจข่อยในไลฟ์สดก็ดีในคลิปก็ดีนะจ้าพี่น้องจ้านะฮะชีวิตข่อยแต่ละมือแต่ละเว้นข่อยเป็นคนตลกเนาะพี่น้องเนาะอืม ไลฟ์สดก็แสดงไปตลกหกเหกของข่อยไปนะฮะพี่น้องเออ ก็จะมีดราม่าบ้างนะจ๊ะพี่น้อง กับ เอฟ ซี แต่ก็ขำขันไปงั้นแหละพี่น้องนะแต่บางครั้งการด้อยค่าคน มันไม่ดีนะพี่น้องนะในการไลฟ์สดอ่า แต่ส่วนมาก ไม่แย่เราอะแย่ได้นะทะลึ่งอะไรก็ไม่ว่าหรอกพี่น้องเอ้ยนะฮะแต่อย่าด้อยค่ากันเราคนไทยมีศักดิ์ศรีเข้าใจคำว่าศักดิ์ศรีไหมจ๊ะอืม เราก็แค่คนแสดงเนาะพี่น้องเออ อืม เมียฝรั่งที่เขาทำคลิปทำอะไรอ่ะ มีเงินทุกคนเนี่ย พี่น้องทางบ้านก็เหมือนกัน นะ ทุกคนมีเงิน ที่เขาแสดงเนี่ย เขาแค่อยากเป็นยูทูบเบอร์อยากเป็นดารา เออ ได้รู้จักเพื่อนฝูงอืม หลายหลายพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่อัญญาเนาะก็ยังไม่รู้ว่าอัญญาเป็นคนที่ไหนใช่ไหม อ่าถามกันหมดมือแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ถามกันไปเพราะได้หัวกวนอ่า ก่อนคนจังหวัดมหาสารคามนะพี่น้องจ้ะอ่า อายุ ห้าสิบเอ็ดปี อืม มีลูกสองคนมีหลานสองคน อืม มีผัวหลายคน <laughs> ตลกอีกแล้วอืม ปัจจุบันเลี้ยงผัวคนเดียว ที่อุปถัมภ์คำสากคำถาก <laughs> คำถากเออ อ่าภาษาอีสานนะคำถากเออภาษาไทยก็คำจุนนะจ๊ะอืม ตลกไป เออผู้บางคนว่าย้ายๆจะเห็นงานอย่างเขาไม่ได้เห็นงานนะพี่น้องจ้ะอ่า บ้าน อืม บ่เคยเห็นงานเลย แปดปีแล้ว อืม แต่ว่าอยู่เมืองไทยเขาเฮ็ดหลายแล้วจ้ะ ผัวเขาไปเฮ็ดเขาเฮ็ดคือเก่าอยู่เมืองไทยอ่ะอืม หายังพี่น้องๆคอยอืม ทีนี้แก่แล้ว อืม มาเล่นมาว่าเล่นกับพี่น้อง กินข้าวสู้ หนูเป็นคนจังหวัดมหาสารคามนะจ๊ะ ไปโตที่ระยองจ้ะนะฮะแล้วก็มาอยู่พัทยาจ้ะ ตอนเป็นสาวไปอยู่กรุงเทพสิบปีจ้ะนะจ๊ะแล้วก็มาเปิดบาร์อยู่ที่เมืองพัทยานะจ๊ะพี่น้องนะ
Eh, la mamma, volevo dirgli.
มาอยู่ที่ได้แปดปี จ้ะ มีลูกสองคน หลานสองคนมีผัวสองคนสามคนเยอะ ผัวเยอะเลย
ไปเถอะ
หน้าจอยังเยอะผัวบอกไปเถอะ ครอบครัวก่อนครอบครัวตลกก็พี่น้อง ผัวก่อนคนใจดีอืม อืมสวัสดี
สวัสดีครับ
อืม ทำอะไรครับ
กาแฟ
ให้ใคร
ไอ้ผมนี่อยู่กินข้าวอยู่เนาะ
เนี่ย อืม ให้กาแฟให้เจ้าของ ว่าเมียกินข้าวอยู่
อะไรแหละเมียไม่ตามมาให้ผมแล้ว
เมียไม่ทำอะไรแล้ว
อืม
เมียหายใจเดียว
ไม่ดูแลไม่ดูแลด้วย
เออใช่ใช่ <laughs> ไม่ดูแลด้วย ตัวใครตัวมันเลย
อืม
อืม โอ๊ยไปดอก อืมบอกกันเลย อืมแซ่บ หอยแข็งก็แซ่บอืม ข่อยไปหาซาแน่เขาแม่นข่อยหลายเด้อพี่น้องเด้ออืมงานข่อยก็หลายพร้อมช่วงนี้เปิดเทอมนะอืมทั้งเฮ็ดคลิปทั้งได้สดทั้งไปหาหมู่อ่าก็เลยซ่าไปมาละอืมกินฮอดก็มาเด้อพี่น้องเด้อให้แข็งอืม
Dai che devo passare.
Maleducato.
แล้วก็มาบอกไหมให้ก่อน
Sì. Dai, mi fai cadere il caffè in mano.
มันสิ ยาว อืมแซ่บแซ่บข่อยอายุห้าสิบเอ็ดปีย่างห้าสิบสองนะพี่ น้อง
Stasera pizza?
อืมไปเฮ็ดหยังก็แซ่บพี่น้องอืม
Bene, bene.
มีลูกสาวคนหนึ่งลูกชายคนหนึ่งลูกชายเป็นลูกกับภรรยากับแฟนอืมลูกสาวเขาอยู่เมืองไทยอายุยี่สิบเจ็ดปีแล้วนะฮะพาหลานมาอยู่เมืองนอกพี่น้องอืมสองคนมาเรียนพี่เรียนสัญชาติแล้วนะฮะแต่เมื่อในคลิปเก่าเขาก็ได้นะจ๊ะเออพี่น้องไม่อาจทันรู้จักนะอ่าอืมกัดปากเจ้าของอืมไปแล้วขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อมากินข้าวกับยาเด้อจ้าพี่น้องจ้าอืมแล้วเขาก็ไปไล่คอยก็ไล่สดทุกมือแล้วเด้อพี่น้องอืมมายามกันเด้อกดไล่กดละครั้งให้ผู้ขายเด้อพี่น้องเอ้ยไปแล้วบ๊ายบาย